กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลบ้านหนุนทุกท่านเจ้า ขณะนี้ท่านกำลังรับฟัง หน่วยรถประชาสัมพันธ์ขององค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหนุนที่จะได้มาให้ความรู้ในเรื่องของโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สองพันสิบเก้า นะเจ้า สำหรับโรคโควิดก็เป็นที่รู้ กันดีนะเจ้าว่าเป็นโรค อ่าติดต่อ จากคนสู่คนแล้วก็ ขณะนี้นะเจ้าในประเทศไทยของเขาก็มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นทางองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหนุนก็ขอความร่วมมือนะเจ้าพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลบ้านหนุนหากไปร่วมงานหรือกิจกรรมที่เป็นสาธารณะอย่างเช่นงานฌาปนกิจศพ ก็ขอให้เจ้าภาพนะเจ้าได้เตรียมแอลกอฮอล์นะเจ้าเจลแอลกอฮอล์ไว้สำหรับ ผู้ที่มาร่วมงานแล้วก็ทางองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหนุนเองนะเจ้าก็จะมีการ ตรวจ วัดไข้นะเจ้าโดยเครื่องเทอร์โมสแกนหรือเครื่องวัดไข้เพื่อตีอ่าคือผู้ที่มาติดต่อราชการในองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหนุนนะเจ้าเป็นการคัดกรองผู้ป่วย คนที่มีความเสี่ยงนะเจ้าบ่ได้ฮื้อเข้ามาแพร่กระจายเชื้อโรคแก่บุคคลอื่นนะเจ้า เจ้าสำหรับ อาโควิด สองพันสิบเก้า นะเจ้ายอดผู้เสียชีวิตขณะนี้ก็อยู่ที่ร้อยกว่ารายเขาก็บ่อยากให้ อ่า ผู้ติดเชื้อมีเพิ่มขึ้นนะเจ้าเพราะฉะนั้นก็ขอความร่วมมืออยู่บ้านนะเจ้าหยุดเชื้อเพื่อชาตินะเจ้าอ่าช่วงนี้ถ้าบ่จำเป็นก็บ่ให้ออกไปไหนนะเจ้าเว้นแต่ไป ซื้อกับข้าวกับปลาเพื่อที่จะมาหุงหาอาหารนะเจ้า ก็ในส่วนของการจัดงาน รื่นเริงต่างๆ ทางองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหนุนก็ขออนุญาตนะเจ้าว่าควรจะงดไว้ก่อนแล้วก็สำหรับผู้ผู้สูงอายุเด็ก แล้วก็ผู้ป่วยนะเจ้าช่วงนี้ก็ควรจะงดเดินทางแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดนะเจ้า ก็ขอความร่วมมือในเรื่องของการแจ้งนะเจ้าเข้าสู่พื้นที่เพื่อกับ ตั้งผู้นำตัวนะเจ้าเพื่อตีจะได้คัดกรองแล้วก็ขอให้กักตัวเองไว้ เป็นเวลาสิบสี่วันนะเจ้าถ้าหากว่าท่าน พ้นระยะเวลาสิบสี่วันแล้วท่านบ่มีไข้นะเจ้าอ่าบ่มีไข้บ่มีอ่าสุขภาพแข็งแรงก็ ก่อย อ่าเดิน พบปะกับผู้คนต่างๆนะเจ้า ทางองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหนุนก็ขอขอบคุณมาณโอกาสนี้สวัสดีเจ้า
ไม่รู้ เราก็ไปยืนตักเป็นไฟข้างหลัง